สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับน้องเอฟหมอพระราบคนเดียวคนเดิมกับเพจบันทึกการเดินทางของหมอพระราบครับ ก็เมื่อวานที่ มีพี่คนหนึ่งครับ มีพี่คนหนึ่งทักเข้ามาในเพจผมครับ บอกว่า จะสั่งของมาให้จากแมคโคร เนี่ยในภาพพี่เขาก็ในโปรไฟล์พี่เขาไม่มีชื่อไม่มีรูปอะไรเลยนะผมก็นึกว่าอาจจะสั่งอะไรมาแบบนี้ครับ พอมาเมื่อวานนะครับ ตอนแมคโครมาส่ง ผมก็ตกใจลงไปรับคือของเยอะมากๆครับ เยอะแบบเยอะมากๆครับน่าสั่งมาหลายหมื่นอยู่ครับหลายหมื่นก็ ติดที่อยู่มานะครับ เป็นชื่อผมนะครับ แล้วก็เป็น ที่อยู่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไกลๆเลยครับ ก็ไปรับมานะครับ ก็ไปรับมาทั้งหมด ทั้งหมดเลย วันนี้ก็จะมาแบ่งขึ้นไปให้น้องนะครับ จาก มีชื่อติดมาอยู่ว่าของคุณพี่จิรวรรณนะพี่จิรวรรณนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้น้องๆ แบ่งเป็นสัดส่วนตามหมวดของน้องแล้วก็ให้น้องๆแบกขึ้นไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็จะให้ดูตั้งแต่ตอนแบกขึ้นมาเมื่อวานเลยนะครับ ก็ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ใส่รถยูนะครับ <laughs> รถยู แบกประมาณสัก4รอบนะครับรถยูนะครับ เพราะว่าของเยอะมากๆครับ ของเยอะมากทั้งน้ำ20แพ็คทั้ง โอ้ เยอะสุดๆเลยครับเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นนะปักษาก็มาช่วยแจกด้วยนะครับ ก็มีทั้งปลากระป๋องนะครับ น้ำมันพืชนะครับ น้ำปลาเครื่องปรุงนะครับพวกเครื่องปรุงรสอะไรพวกนี้ก็เป็นของใช้สิ้นเปลือง หมายถึงว่าเป็นของใช้ที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ก็คือ มันจำเป็นต้องได้ใช้ตลอดครับใครที่ส่งมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็คือมันได้ใช้ตลอดครับ มันใช้แล้วมันก็หมดไป ใช้แล้วก็หมดไปครับ ก็ ถ้าได้อยู่นานมันก็ได้ใช้ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ส่งมาทั้งอาหารแห้งนะครับ นี่มีปลากระป๋องด้วยมีขนมนะครับยูโรนี่คือของโปรดประโยชน์เยอะเลยนะครับยูโรคัสตาร์ดนะครับ มีไข่นะครับ แล้วก็ เนี่ยมีข้าวสารด้วยนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับข้าวเหนียวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ยังเห็นนะครับยังเห็นว่าพวกผมอยู่ตรงนี้นะครับ ยังส่งของยังสนับสนุนมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ไม่รู้จะหาคำไหนมาขอบคุณครับน้องๆก็ขนขึ้นไปที่หน้าแนวครับมีรถยูก็ยูขึ้นไปนะครับที่ชันๆหน่อยก็ใส่กระเป๋าเป้นะครับ แล้วก็แบกขึ้นไปเอานะครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้รถยูได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหารแห้งนะครับ น่ารักที่สุดเลยครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับ